ความหลงไหลก็เป็นเหมือนกับแสงไฟ และผู้คนที่หลงไหลก็เป็นดังเช่นแมลงตัวหนึ่ง ที่บินเข้าหากองไฟ
นี่ ฉันนั่งด้วยคนสิ
<laughs> และนี่ก็คือหนึ่งในแมลงที่หลงไหลในแสงไฟนั่น ฉันน่ะอาศัยอยู่ในคอนโดกับคนที่ฉันเรียกว่าครอบครัว ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ฉันก็รักพวกเขามากเลยล่ะ แต่โชคชะตาดูจะไม่ใยดีกับฉันสักเท่าไหร่ นี่เธอน่ะรู้หรือเปล่าว่าเธอสวยงามและดูวิเศษมากเลยนะ
เอ๊ะ ทำไมจู่ๆถึงมาบอกแบบนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะบอกนะว่าเธอสวยงามมากจริงๆ สวยจนไม่อยากให้อยู่ในที่มืดแบบนี้อีกเลยล่ะ
หมายความว่าไง
เดี๋ยวก็ได้รู้เองนะ
นายจะทำอะไรนะ ปล่อยฉันนะ นี่ ปล่อยสิ ปล่อยฉัน จะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ ปล่อยฉัน
ฉันพูดจริงนะที่ไม่อยากให้เธออยู่ในที่มืดๆนะ เพราะว่าแบบนั้นฉันก็เลยอยากให้เธอได้อยู่ที่สว่างๆ แบบนี้ไงล่ะ
มานี่สิ
มีอะไรให้นั่งฟังเฉยๆไม่ได้หรือไงล่ะ
มีเอกสารมาส่งให้แก
เอกสารอะไรกัน เอ๊ะการยินยอมเข้าร่วมโครงการทดลอง มีข้อตกลงเยอะจังเลยนะ แต่ก็น่าสนใจดีนี่
แกจะตกลงหรือเปล่าล่ะ
อ่าฮะ ฉันตกลง